ดราม่าคลิปหลุดหรือตั้งใจ เพจดังออกมาเตือน พ่อแม่หัดสอนลูก ถ้าไม่หัดสอนลูกสังคมจะสอนเองค่ะพี่น้อง เพจดังท่านเปาเรื่องนี้ต้องใส่ใจนะคะพี่น้อง เพิ่นโพสต์รัวๆ สองโพสต์ค่ะพี่น้อง โพสต์แรกเพิ่นบอกว่า ผู้ชายแท้ที่ทำลายฉันได้นะคะพี่น้อง โพสต์สั้นๆ แล้วท่านเปาก็คอมเมนต์เองบอกว่า ฟ้ามีตาจริงๆ ท่านอื่นก็บอกว่า สายตาซันในภาพมองแล้ว อ่านกินมาก ตั้งใจถ่ายชัดๆ แล้วก็โพสต์แบบนั้นคืออะไร กรรมนะคะพี่น้อง โพสต์ที่สองก็บอกว่า พ่อแม่ของน้องซันวงศธรหัดสั่งสอน ให้ลูกชายรู้จักรับผิดชอบต่อสังคมด้วย น้องซันนำภาพลามกของภรรยาลงสู่โซเชียลสาธารณะ ตามกฎหมายมันผิด พ.ร.บ.คอมด้วยนะ เป็นพ่อแม่คนถ้าสอนลูกให้รับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้ เดี๋ยวสังคมจะสอนเองค่ะพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับกะคอมเมนต์รัวๆ เลย ยังเห็นไลฟ์สดแบบเฟียดๆ ทั้งผัวและเมีย แล้วก็ป้าอยู่เลยค่ะ ไม่รู้สึกไม่สลดใดๆ คงคิดว่าแค่ลงคลิปแล้วก็จบ ที่ไหนได้ เอฟซีแฟนคลับ หรือว่าคนในโลกโซเชียลตาดีค่ะพี่น้อง แอบไปมองเห็นภาพที่ไม่มีเสื้อผ้าปิดบังส่วนบนและส่วนล่าง อันนี้แอดบ่เห็นดอก แต่ว่ามาเห็นทีหลัง พอมีคนบอกว่าไปดูตรงนั้นตรงนี้นะ นะคะพี่น้อง ก็เห็นอยู่ แต่ว่าก็เป็นลางๆ เนาะพี่น้อง แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นส่วนไหนส่วนไหนนะคะพี่น้อง ยังเห็นไลฟ์สดอยู่เลย ทั้งป้า ทั้งผัวทั้งเมีย ดูไม่สลดเลย คงคิดว่าลงคลิปแล้วก็จบไป ไหนบอกว่าอบรมมาดี การกระทำสวนทางกับความเป็นจริงมากๆ เลยค่ะ เห็นบอกจะไล่ฟ้องคนที่โพสต์และคนที่แชร์ด้วยนะ เป็นแผนหรือเปล่านะคะ เห็นภาพขนาดนั้นแล้วสามีเป็นคนโพสต์ ทำไมไม่ดูก่อนนะคะ มันเป็นเด็กล้นๆ อยู่นะ เกินๆ อยู่ ผู้ชายแท้ที่ทำลายฉันได้จริงๆ นะคะพี่น้องค่ะ เพจดังเลดี้พรทิพย์ 3 ไม่ปล่อยผ่านค่ะพี่น้อง แชร์โพสต์ของท่านเปามา แล้วก็โพสต์บอกว่า ความรับผิดชอบต่อสังคมคือสิ่งสำคัญ พ่อแม่และเมียต้องสอนลูกด้วยนะคะ นะคะพี่น้อง ก็คือสั่งสอนแน่ แล้วก็แคปข้อความของท่านเปามาโพสต์แปะกับภาพของพระเอกซัน แล้วถ้าสังเกตดีๆ พระเอกซันใส่เสื้อแล้วก็สกรีนเป็นข้อความแบบนี้ค่ะพี่น้อง บอกว่า ถ้าให้เลือกระหว่างเพื่อนกับหอหีบ แน่นอนกูเลือกหอหีบใส่ผ้าแน่นอนพี่น้อง ข้อความที่เขียนตรงหน้าอกตรงเสื้อทั้งแผ่นนะคะพี่น้อง คนมอง คนอ่านดูแล้วมันรู้สึกเป็นสองแง่สองง่าม รู้สึกไม่ดูดีเลย ขนาดใส่เสื้อที่แบบว่าพิมพ์หรือสกรีนเป็นข้อความแบบนี้นะคะ ถ้าให้เลือกระหว่างเพื่อนกับหอหีบนี่แหละค่ะพี่น้อง แน่นอนกูเลือกหอหีบแน่นอนค่ะพี่น้อง อีเซียมบอกว่า ทำไมเพจท่านเปาก๊อปปี้ข้อความกูมาโพสต์ แล้วก็หัวเราะไม่เป็นไรหรอกด้วยกันนะคะพี่น้อง ก็คือทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเนาะ มาเบิ่งฟากฝั่งคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ชายแท้ที่ดูแลฉันได้ ไอ้เต้าที่มันโชว์ห่อหมกใบยอไป อยู่ที่มัลดีฟส์ กลับมาก็โชว์ฟาร์มโคนมของเมียอีก ผู้ชายคนนี้แมนแมน น่าจะมีคนแจ้งเนาะว่าผิด พ.ร.บ.คอม คดีเมียยังไม่รอด มันยังสอใส่เกือกหาเรื่องเพิ่มให้เมียเข้ามาอีก บางคนก็บอกว่า มันไม่ได้โหลดหรอก ตั้งใจ 100% พอคนแชร์ พอคนด่าในโลกโซเชียล ก็จะไปไล่ฟ้องเขาเป็นรายบุคคล หัวหมอดีนี่ หากินทางลัด สมพอมุดน้ำมาพ้อกันคักเนาะ จะแม่นคือกัน บรรลัยล่ะทีนี้นะคะพี่น้อง ลงเหวไปด้วยกันเลย นางใส่จริงๆ นะคะ โพสต์จริงๆ ด้วย ชาวเน็ตตาดีเห็นลือสนั่นใน ตต. เลยรีบลบ แต่ลบไม่ทันหรอก มันสนั่นแล้วนะคะพี่น้อง แบบนี้บอกให้ ผยบ. กับทนายเก็บหลักฐานได้เลยนะคะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า อยากให้ ปอท. ปอท. ก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดนะ เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มาตรวจสอบ มา reaction ในเรื่องนี้จังเลย อยากรู้จัง ให้เขามา reaction หน่อยดีไหม ปอท. เนี่ยนะคะ กำคักผิดศีลข้อ 3 แล้วนะ เมื่อวานนี่แพ้คดีรวดๆ นะ วันก่อนก็แพ้คดี เมื่อวานก็แพ้คดี วันนี้ถอดเสื้อผ้ามาเลย โอ้ย กำคักกำแน่ อีกหน่อยจะไม่เดินตัวเปล่าโน่นเหรอ ออกมาออกลายมาทีละนิดทีละหน่อยเลยนะพระเอกเนี่ย เลิกให้ค่าค่ะ เลิกด่า ยังไงก็ไม่อายหรอก ด่าเท่าไหร่เขาก็ไม่อายหรอก เลิกให้ค่าเถอะนะ บางท่านก็บอกว่าแต่ละคลิปที่ลงไปนั้น ส่อไปในทางเดียวกันหมดเลย หรือว่าเป็นเพราะนิสัยของเขา อันตรายมากนะคะแบบนี้ นี่แหละกรรม กรรมจัดสรรจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นคือความคิดเห็นข้อคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับ ว่าไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าโพสต์นี้นะ สนั่นโซเชียลนะคะพี่น้อง แล้วก่อนโพสต์จะไม่ดูเลยหรือยังไง เป็นภาพภรรยาของตัวเองด้วย โป๊ไหมเปลือยไหม มันก็ต้องดูหน่อยไหมนะคะพี่น้อง อันนี้โพสต์ออกไปแล้วบอกว่า เออ ไม่ได้ดูจริงๆ แล้วก็รีบลบ มันลงโซเชียลแล้วมันเร็วมากนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพจดังก็เลยเป็นห่วงว่าให้สั่งสอนน้องเขาด้วย ถ้าไม่สั่งสอนสังคมจะสอนเขาเอง มันลำบากเนาะพี่น้องเนาะ แต่คำว่าสังคมสอนเขาเองก็คือ สังคมเนี่ยมันจะสะท้อนตัวเขาเองว่าเป็นคนแบบไหน ในสายตาของสาธารณชนของโซเชียลนะมันก็จะดูไม่ดีนะ เพจดังๆ ก็เลยออกมาเตือนค่ะพี่น้อง แอดก็เลยนำเรียน FC แฟนคลับให้ได้ทราบกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ แล้วโปรดติดตามตอนต่อไป เชื่อว่าบ่จบส่ำนี้แน่นอน เดี๋ยวพระเอกซันจะออกมาแบบไหนก็โปรดติดตามตอนต่อไป พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ